ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เจมส์สายชิวนะครับ พามาชมทีเด็ดของ รถเกี่ยวข้าววัยรุ่นพันล้านครับ ของเสียบอลนะครับ ใครสนใจติดต่อมาได้ครับ คันนี้จะใส่รถของที่อู่นะครับ แปดสูบ โอ้โห เทอร์โบ วี แปด นะครับ นู่นใส่คันด้านในนู่น คันนี้เป็นตู้แอร์นะครับ ตัวเดิน สามร้อย นะครับ สุดจริงครับ แล้วก็มีทีเด็ดนะครับ ท่อเข้ารีบนะครับ ยัง เดี๋ยวให้ดูตอนเสร็จนะครับ ว่าเป็นยังไง คันนี้ ทีเด็ดทั้งสองคันครับนี่ รถเกี่ยวข้าวใส่เครื่อง วี แปด ครับ โอ้โห แปดสูบเทอร์โบ สุดจริง รถที่อู่ครับ เดี๋ยวรอชมเลยเนี่ย คันนี้เป็นหัวแอร์ ตู้จะเป็น หกฟุตสี่ สเปคใหญ่นะครับนี่ ให้ชมประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวช่างก็พักครับ เดี๋ยวก็เริ่มทำงานแล้วนี่ ทีเด็ดครับ ทีเด็ด ดูให้ดูปาก ขึ้น ขึ้นงานเองทุกชิ้น ให้ชมประมาณนี้นะ ทีเด็ดทั้งสองคันครับ นี่ตัวนี้ก็ขึ้นเอง นี่ ปากคอขึ้นเอง คอตัวนี้ นี่ ตัวนี้น่าจะเป็นโซ่สองเส้น บางอู่ใช้สามเส้น นี่ บางอู่ใส่ตรงนี้อีกเส้นหนึ่ง สามเส้นเลย สองเส้นก็พอแล้วครับ อันนี้ใส่โซ่กี่เส้น สาม สามไหม หรือสอง สองเส้นไหม
สองเส้น
บางอู่นี่สามเลยนะ ใส่ตรงกลางด้วย
อ๋อโอ้โหใช้สามเลยเหรอ อันนี้ใช้แค่สอง
อืม สองก็พอแล้วเนาะ
ใช้สามเปลืองโซ่อีกต่างหาก
ขึ้นงานเองนะครับ มา นี่อีกคันครับ ทีเด็ด รถที่อู่เลยครับ ที่จะวางเครื่อง วี แปด แปดสูบ เป็นไง สุดจริง ตัวนี้น่าจะ ทำเปิดฝาได้นะ เพราะว่าเครื่องใหญ่ ให้ดูท่อคาวลี แบบทั่วไป นี่ จะลงตู้ นี่ ถังอุ้มสองตันห้า สองตันหกนี่ แต่คันนู้นนะทีเด็ด คันนี้ก็ทีเด็ดครับ รอชม เดี๋ยวมาดูช่าง ช่างมาแล้ว ขึ้นช่วงล่างเอง ให้ดูตัวเดิน สามร้อย นี่ ใส่คันนี้ครับ ลมแรงหน่อยครับ วันนี้ ตัวนี้สเตอร์เท่าไหร่นะ
สามเอ็ดครับ
สามเอ็ด โอ้ สามสิบเอ็ด roller สิบสองลูก ล้อนำเท่าไหร่
ยี่สิบครับ
นี่ไง ล้อนำยี่สิบ เดี๋ยวรอชมครับ เลเซอร์เลยวัยรุ่นพันล้าน เดี๋ยวรอชมครับ นี่ เรานำมาแล้ว ก่อนตัวเดินกำลังตัดครับ เดี๋ยวถอดเช็ค เดี๋ยวเช็คระบบ เดี๋ยวช่างบอกจะรื้อให้ดู วันนี้ทำกี่คน
คนเดียวครับ
อืม ทำคนเดียวเลยช่วงล่าง
ข้างล่างก็ช่างช่วงล่างมีคนเปิดก้อนเดียว
อ๋อ
เดี๋ยวต้องเอาฝาแปลงครับ
ตัวนี้ใส่ปั๊มอะไรเนี่ย ไอ้มอเตอร์
มอเตอร์นี่ผมไม่แน่ใจลูกค้าเอามาหรือเปล่าหรือว่าเอาที่อู่ครับ
อ่ะ เดี๋ยวดูคันนี้หน่อย โบคู่ นี่ มาดูคันนี้หน่อยครับ โบคู่ ปั๊ม ปั๊มวางด้านหลัง ตัวหนึ่ง แล้วด้านในตัวหนึ่ง สายพานดูดูนี่ สายพานสามเส้น ขึ้นตู้สี่เส้น สายพานคู่นะ ลองคู่ สเตนเลส ดู สวยจริงคันนี้ ดูสติ๊กเกอร์ วัยรุ่นพันล้าน รถใช้งาน สวยไหมทุกคน ตู้เลส ปากเลส สเตนเลสทั้งคัน วันนี้ลมแรงหน่อยนะทุกคน ท่อปล่อยข้าว ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ โครงสร้างเขานี่ใหญ่แน่นหนามากเลย นี่รถที่อูครับ ไปนาปีมา ช่างกำลังรื้อครับ เดี๋ยวเช็คระบบ ฝาก ติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมกัน ตอนเสร็จนะครับ นี่ช่างมาทำงานแล้ว
อยู่เนี่ยไม่ออกเลยอันนี้ต้องออก
กรีดแค่นี้เดี๋ยว
อันนี้ต้องออกเอออันนี้ต้องออก
เดี๋ยวเกะกรีดกรีดนี่ก่อนนะเดี๋ยวผมจะเปิดก่อนเอาฝาไปทำ
อันนี้เปิดได้อยู่
เดี๋ยวเปิดนี่ก่อน
อันนี้พอละอันนี้พออย่างนี้ที่หลังนะอันนี้เก็บที่หลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดูช่าง
แต่ถ้าเก็บเลยก็ดีเพราะว่ามันจะไม่ร้อน เดี๋ยวเพื่อ
เปิดดูไส้ในหน่อย
เอายี่สิบสองให้ผมก่อนเปิดฝาใส่